คุณคิมถามว่าพี่มีวิธีตั้งใจเรียนหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนได้ตลอดหรอก คือเราเนี่ยไม่อยากทำสิ่งที่เราไม่ชอบ เพราะงั้น let's say ว่าเราต้องตั้งใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพื่อที่จะเอาไปสอบโดยที่เราไม่ชอบคณิตศาสตร์เนี่ยคือมันเป็นเรื่องยากเราจะฝืนใจทำสิ่งที่เราไม่ชอบได้ยังไงทำได้แหละแต่มันก็ต้องใช้แรงใจใช้เรื่องของอะไรเยอะหน่อยถูกป่ะใช้เรื่องของวินัยบางทีก็ต้องมีปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งกดดันก็แล้วแต่คนแหละผมแยกออกเป็น2ประเด็นหลักๆก็แล้วกันว่าทำยังไงให้สามารถตั้งใจทำอะไรบางอย่างได้ก็คือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในคือเราต้องอยากทำเองก็มีหลายวิธีถูกปะก็แล้วแต่ว่าบางคนจะไปหาแรงบันดาลใจจะไปหาอะไรมาเพื่อทำให้ตัวเองฮึดและนั่นคือปัจจัยภายในแต่ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือกูไม่ตั้งใจทำการบ้านแล้วพรุ่งนี้ต้องส่งแล้วถ้าเกิดไม่ส่งกูจะโดนด่าอันนี้คือปัจจัยภายนอกหรือว่าถ้าเกิดว่างานนี้กูต้องส่งหัวหน้าเที่ยงพรุ่งนี้แล้วถ้าเกิดว่ากูไม่ส่งแล้วกูจะโดนหัวหน้าไล่ออกอะไรอย่างนี้เนี่ยพวกนี้ก็คือปัจจัยภายนอกถูกปะ ซึ่งผมเป็นคนที่รู้ตัวว่าตอน deadline เนี่ยผมจะโคตรเก่งเลยทันทีที่ชิบหายแล้วพรุ่งนี้ต้องส่งแล้วเนี่ยกูจะเก่งทันทีกูจะสามารถทำงานได้แป๊บเดียวถูกแป๊บเดียวเสร็จคือผมเป็นคนที่ปัจจัยภายในเนี่ยมีน้อยมากนานๆทีจะมีทีเช่นแบบสมมติว่าเฮ้ยกูเจอหัวข้อวิดีโอนี้ที่อยากทำมากแล้วกูจะทำให้เสร็จเลยแป๊บเดียวกูวันนี้พรุ่งนี้เสร็จเลยอะไรอย่างนี้นานๆทีก็มีเหมือนกัน แต่บางทีแล้วมันก็แบบไม่ได้มีแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายขนาดนั้นไง ก็เลยต้องใช้ปัจจัยภายนอกแบบไอ้เหี้ยกูต้องไลฟ์พรุ่งนี้แล้วกูต้องทำให้เสร็จวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแนวนั้นมากกว่าอันนี้ไม่ได้จะบอกว่าให้ทุกคนทำตามผมแต่ว่าก็ต้องลองไปเขาเรียกว่าอะไรอะนั่งวิเคราะห์แนวคิดหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นมันเป็นปัจจัยแบบไหนที่จะช่วยกระตุ้นให้เราทำไอ้สิ่งที่บางทีเราก็ไม่ได้อยากทำ 100% ขนาดนั้นมากขึ้นต้องลองไปศึกษาตัวเองดูอันนี้คุณสหพัฒน์พิมพ์มาพร้อมกับตอนที่ผมพูดเลยว่าเนี่ยผมว่าเราต้องมีทั้งวินัยทั้งแรงบันดาลใจไปพร้อมกันครับโดยเฉพาะเวลาศึกษาเรื่องยากๆเพราะว่ามันจะต้องมีช่วงที่ยากลำบากในการทำความเข้าใจเสมอถ้าเกิดเราขาดวินัยและล้มเลิกไปก่อนเราก็จะทำอะไรไม่สำเร็จเลยเห็นด้วยวินัย 100% เนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกวินัย 100% แต่โอ้กูเป็นคนที่มีวินัยมากกูจะตื่นเช้ามา 8 โมงเช้าอ่านหนังสือทุกวันเลยจนถึง 6 โมงเย็นกูทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละแล้วกูก็จะเข้าใจเองซึ่งไม่ไอสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือไม่ใช่จะเรียนรู้จนเข้าใจแต่มึงจะเบิร์นเอาท์ก่อนโอ้โหแม่งกูอ่านหนังสือวันละ10 ชั่วโมงทุกวันเลยกูยังไม่เข้าใจกูไม่เอาแล้วกูเกลียดแล้วกูเกลียดคณิตศาสตร์แล้วอะไรอย่างงี้คือมันจะเป็นแนวนั้นมากกว่ามันต้องมี2อย่างนี้แหละอีกด้านอีกขั้วหนึ่งเลยที่ชอบมากแต่ว่าไม่มีวินัยในการอ่านหนังสือเลยในการลงมือตั้งใจทำอะไรจริงๆเลยมันก็จะไม่รู้ว่าสำนวนแบบนี้เด็กยังใช้กันอยู่หรือเปล่าแต่เขาจะบอกว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เนี่ยคือคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ นะครับ